รู้หรือไม่ว่าประเทศของเราเคยมีระบอบแปลกๆด้วย ประเทศไทยของเราเคยมีระบอบหนึ่ง ชื่อว่าระบอบเปรมาธิปไตย ระบอบเปรมาธิปไตยคืออะไร เปรมาธิปไตย หรือที่เรียกว่า ประชาธิปไตย ครึ่งใบ หลังจากประเทศไทยเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตย ประเทศไทยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่มีการแทรกแซงทางการเมืองอยู่ตลอด โดยอาชีพที่มักจะแทรกแซงทางการเมืองนั่นก็คือ ทหารนั่นเอง เหตุผลที่ทำให้เกิดเปรมาธิปไตย ซึ่งสาเหตุที่ประเทศไทยไม่เป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เนื่องจากสองเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เกิดเปรมาธิปไตย 1. ระบบสถาบันกษัตริย์ มีการเอื้ออำนาจให้กับทหารมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น 2. ระบบการเมืองไทยยังอ่อนแอ นักการเมืองไม่เป็นพรรคการเมืองที่เข้มแข็ง ทำให้เกิดการแทรกแซงทางทหารเกิดขึ้น วงจรอุบาทว์ของเปรมาธิปไตย นั่นก็คือ มีรัฐสภา มีการเลือกตั้ง มีนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อดำเนินกิจการทางการเมืองไปได้ไม่นาน ก็จะเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้น ส่งผลให้ทหารเข้ามาทำการรัฐประหาร สถาปนา แล้วเกิดการเลือกตั้งใหม่ แต่ทุกครั้งที่เกิดการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น ก็มักจะเป็นนายกที่มาจากอาชีพทหาร ที่มาของคำว่า เปรมาธิปไตย เปรมาธิปไตยมาจากชื่อของบุคคลหนึ่ง นั่นก็คือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ประกอบอาชีพเป็นทหารมาก่อน ต่อมาได้ถูกทาบทามให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีหลายครั้ง แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้อาศัยการทาบทามตรงนี้ถึงได้มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่เขาลงสมัครเป็นนักการเมืองโดยตรง ว่าด้วยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงปีพ.ศ. 2523 ถึง 2531 การเมืองเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยครึ่งใบ ที่หมายถึงการประนีประนอมระหว่างการเมืองระบบรัฐสภากับเผด็จการ หลังจากนั้นการเมืองอยู่ในระบบรัฐสภา ยกเว้นระบอบทหารช่วงสั้นๆ ระหว่างปีพ.ศ. 2534 ถึง 2535 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เป็นเด็กบ้านนอก ลูกชาวบ้านจากสงขลา ผู้มีความมุมานะ จบการศึกษามัธยมต้นจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา จากนั้นได้มาศึกษาต่อที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย แล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเทคนิคทหารบก รุ่นที่ 5 สังกัดเหล่าทหารม้า เมื่อจบการศึกษาในปีพ.ศ. 2484 พลเอกเปรมได้เข้าร่วมรบในสงครามอินโดจีน ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส และสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงพ.ศ.
2485 ถึง 2488 ที่เชียงตุง พลเอกเปรมรับราชการเป็นทหารอาชีพด้วยความซื่อสัตย์ ผลงานที่สำคัญคือ การใช้แนวคิดการเมืองนำการทหารจนสามารถแก้ปัญหาการขยายตัวของขบวนการคอมมิวนิสต์ในภาคอีสาน เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 จนกระทั่งเมื่อเกิดความขัดแย้งทางการเมืองอันต่อเนื่องจาก 14 ตุลา 2516 ถึง 6 ตุลา 2519 บ้านเมืองอยู่ในห้วงวิกฤต จึงมีการเชิญพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกให้มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ตลอดระยะเวลา 8 ปี 5 เดือน พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานและยึดติดกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ทุกครั้งก็จะมีนักการเมืองไปเชิญมาดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐบาล ตัวชี้วัดที่สำคัญคือ ตลอดระยะเวลา 8 ปี 5 เดือน พลเอกเปรมไม่เคยโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้แต่ครั้งเดียว นิสัยประหยัดมัธยัสถ์ส่งผลต่อการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจโดยการไม่ใช้จ่ายเกินตัว ขณะเดียวกันเทคโนแครตที่ทำงานร่วมกับพลเอกเปรมก็มีความซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยความสามารถ จนวางรากฐานทางเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง ข้าราชการก็มีความซื่อสัตย์สุจริต ทหารก็อยู่ในแถวภายใต้การนำของพลเอกเปรม ในส่วนของนายทุนโดยเฉพาะนายทุนธนาคารนั้น พลเอกเปรมก็รักษาระยะห่าง เพื่อดำเนินนโยบายโดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนให้มีข้อครหา รวมทั้งความสัมพันธ์อื่นๆ เช่น เพื่อนร่วมรุ่นทั้งที่โรงเรียนมหาวชิราวุธ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนเทคนิคทหารบก เหล่าทหารม้า ทั้งหมดไม่เคยมีอิทธิพลในการตัดสินใจของพลเอกเปรม สุดท้ายพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นนายทหารที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย รังเกียจรัฐประหาร อะไรที่ทำให้ชนชั้นนำในเวลานั้นเชื่อว่าระบอบการเมืองเช่นนี้จะทำให้รัฐไทยรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ได้ นั่นคงเป็นเพราะในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ยุคจอมพลสฤษดิ์ถนอม ระบอบทหารแบบเผด็จการปิดโอกาสตัวแสดงอื่นๆ ทำให้สังคมถึงทางตัน และนำไปสู่การใช้ความรุนแรงระหว่างกันในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ดังนั้นเมื่อต้องร่างกฎกติกาใหม่ ชนชั้นนำจึงเลือกทำการเมืองแบบเปิด เพื่อให้เกิดการประนอมอำนาจ แต่กองทัพและชนชั้นนำยังควบคุมได้ผ่านกลไกระบบราชการ และเรียกระบบนั้นว่า ประชาธิปไตยครึ่งใบ ซึ่งเป็นระบอบที่เปิดให้ตัวแสดงทางการเมืองต่างๆ ไม่ว่า นักการเมือง นักธุรกิจ ปัญญาชน และประชาชนที่มีความเห็นหรืออุดมการณ์ที่ต่างกัน มีพื้นที่ทางการเมืองบ้าง ทำให้ปัญหาความขัดแย้งทางความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองคลี่คลายไปได้ในระดับหนึ่ง แต่พอถึงยุคพลเอกเปรม หลังจากเห็นว่านักการเมืองมุ่งหาประโยชน์และไม่จริงใจในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจจากกรณีเทเหล็ก น้ำมัน การกำหนดนโยบายจึงเปลี่ยนมาใช้กลไกระบบราชการ โดยมีเทคโนแครตสายเศรษฐกิจเข้ามาช่วย และมีเครือข่ายและสายสัมพันธ์ของนักธุรกิจมาสนับสนุน เปิดพื้นที่ความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชน ในรูปแบบ กรอ.นอกจากนั้นยังได้รับโอกาสจากต่างประเทศในการมาลงทุนและย้ายฐานการผลิตทั้งการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวและเทคโนแครตและการใช้ช่องทางการส่งเสริมทางลงทุน อีกทั้งยังเปิดตลาดการท่องเที่ยวทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันชนชั้นนำและนายทหารบางส่วนยังสามารถควบคุมนโยบายให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติที่วางไว้ และสามารถควบคุมบทบาทของนักการเมืองและนักธุรกิจในสภาวะรัฐราชการแบบเปิดได้อีกด้วย ในสมัยพลเอกเปรมกองทัพมีบทบาทค่อนข้างสูง แต่ไม่ได้มีลักษณะที่เป็นเอกภาพนัก ดังจะเห็นได้จากทหารภายในกองทัพแตกเป็น3กลุ่มใหญ่ และมีการก่อกบฏในสมัยพลเอกเปรมถึง2ครั้ง รวมถึงมีการลอบสังหารพลเอกเปรมด้วย แต่พลเอกเปรมก็สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะพลเอกเปรมเป็นนักจัดการชั้นยอดที่ต้องเรียนรู้ในเรื่องการสร้างสมดุลในอำนาจทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการกับกลุ่มอำนาจภายในกองทัพที่แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆให้เกิดสมดุล พลเอกเปรมใช้การถ่วงดุลกันระหว่างกลุ่มภายในกองทัพ เช่น จปร.5 กับจปร.7 หรือกลุ่มยังเตริกกับทหารประชาธิปไตย นอกจากนั้นยังทำให้สถาบันกษัตริย์มีอำนาจถ่วงดุลกองทัพได้ และกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้การพยายามทำรัฐประหารล่ม รัฐบาลพลเอกเปรมล้มเหลว ดังจะเห็นได้จากการรัฐประหารทั้งสองครั้งที่สถาบันพระมหากษัตริย์แสดงการสนับสนุนรัฐบาลพลเอกเปรมอย่างชัดเจน ในยุคพลเอกเปรม รัฐบาลต้องจัดตั้งรัฐบาลผสมจากหลายพรรคการเมือง ซึ่งแม้จะทำให้พลเอกเปรมได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็นำปัญหามาให้กับรัฐบาลพลเอกเปรม จนต้องมีการเปลี่ยนรัฐบาลอยู่บ่อยครั้ง แต่ทำไมพลเอกเปรมยังสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อย่างต่อเนื่อง พลเอกเปรมยังเจอรัฐประหารและการลอบสังหาร จึงไม่มีหัวหน้าพรรคการเมืองคนไหนกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี หากนายทหารและกองทัพไม่เห็นด้วย ทหารนั้นสามารถควบคุมนักการเมืองได้ทั้งในและนอกสภา ซึ่งนักการเมืองเองมีข้อจำกัดในด้านการเคลื่อนไหว และไม่สามารถแสดงท่าทีกดดันได้เหมือนทหาร จึงต้องใช้รูปแบบการต่อสู้ทางการเมือง ผ่านรัฐสภาแต่เพียงอย่างเดียว นักการเมืองจึงต้องยอมรับอำนาจทหาร เพราะรู้ดีว่ารัฐสภาจะทำหน้าที่ต่อไปได้ ต้องได้รับการสนับสนุนจากทหารเท่านั้น ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งขึ้นจากหลายฝ่าย พลเอกเปรมจะตัดสินใจยุบสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะได้เสียงข้างมากก็ตาม ต่างก็จะมาสนับสนุนพลเอกเปรมให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เพราะรู้ดีว่ารัฐบาลจะมั่นคงอยู่ได้ ต้องได้รับการสนับสนุนจากทั้งนักการเมือง และทหาร ซึ่งพลเอกเปรมเป็นเพียงคนเดียวที่มีคุณสมบัติเช่นที่ว่านี้ เปรมาธิปไตยสิ้นสุดลงจริงหรือ ซึ่งต่อมาเปรมาธิปไตยที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ได้ถูกมองว่าสิ้นสุดลงในยุคที่ทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นพรรคการเมืองที่เข้มแข็งมาก และทักษิณชินวัตรไม่ได้มาจากอาชีพทหาร แต่ประกอบอาชีพตำรวจมาก่อน แล้วจึงประกอบอาชีพนักธุรกิจ เนื่องจากเป็นนักเรียนจบนอกมีความรู้เยอะ เมื่อกลับมากลับค้นพบว่าประเทศไทยมีปัญหาด้านเศรษฐกิจเยอะมาก จึงผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ ซึ่งจากการที่เคยประกอบอาชีพตำรวจมาก่อน จึงได้รู้ว่าระบบตำรวจนั้นมีปัญหา และการที่กฎหมายบ้านเมืองไม่แข็งแรง ก็เพราะว่าตำรวจคือต้นเหตุของปัญหานี้ จึงมีการปฏิวัติวงการตำรวจใหม่ในเรื่องการเลื่อนขั้นต่างๆ และมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง ต่อมาจึงเกิดเหตุการณ์ฆ่าตัดตอนตำรวจเกิดขึ้น การฆ่าตัดตอนคือการฆ่าเพื่อไม่ให้ซัดทอดความผิดมาถึงตน ซึ่งในสถานการณ์นี้ก็คือการที่ผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยถูกฆ่าตัดตอนเพื่อไม่ให้สาวถึงผู้ค้ารายใหญ่นั่นเอง แต่ข้อดีของการปฏิวัติครั้งนี้ก็คือ เศรษฐกิจพัฒนาเพราะผู้คนที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหันมาประกอบอาชีพสุจริตกันมากขึ้น ทำให้เศรษฐกิจพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในยุคที่ทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงมีผู้คนมากมายที่ปลาบปลื้มในพรรคการเมืองนี้ ดำรงตำแหน่งได้2วาระ หรือเป็นเวลาเกือบ8ปี แต่ต่อมาสุดท้ายเหตุการณ์ก็วนลูปเดิม เกิดข้อกล่าวหาเรื่องคอร์รัปชันซึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจริงหรือไม่ เกิดการรัฐประหารส่งผลให้มีการเลือกตั้งใหม่ จึงได้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาดำรงตำแหน่ง จนสุดท้ายต่อมาก็ได้มีคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการของนิวัฒน์ธำรงบุญไพศาล ซึ่งรักษาการแทนยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สุดท้ายจึงได้เชื่อกันว่าระบอบเปรมาธิปไตยหรือประชาธิปไตยครึ่งใบที่มีทหารแทรกแซงมาตลอดเวลาไม่เคยหายไปจากเมืองไทยได้เลย